Ladies and gentlemen, welcome to GNgamer Survival Game นะครับ และสวัสดีชาว GNgamer ด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่เล่น Minecraft มานานนานนานนะครับอะไรเนี่ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GNgamer Survival Game อี พี ที่ สี่สิบ โอ้ มีเนื้อด้วยนะครับ สี่สิบ เอ่อ เท่าไหร่วะนะครับ ไม่ได้ถ่ายนานนะสิบชาตินะฮะ ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ได้มาแตะสักทีนะครับกับคอมใหม่เห็นไหมฮะ จะสังเกตว่า game โอ้โหแม่งลื่นไหลสไลเดอร์มากเลยนะตอนนี้ <laughs> นะครับผม อยู่กับ อี พี ที่เอ้ยเปลืองว่ะ อี พี เท่าไหร่วะ กูจะพูดไม่ได้พูดสักทีนะครับ ประมาณเอ่อสี่สิบห้านะครับ ใช่แล้วครับ อี พี สี่สิบห้า เดี๋ยวผมขอปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่งั้นมันจะโอ้โหพระเจ้านะครับผม อ่าฮะ เรามาปรับตรงนี้ดีกว่าครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ เพื่อความ เดี๋ยวก่อน เออ อะไรประมาณนั้นครับ โอเค ไม่ได้ครับ ถึงคอมเราจะใหม่นะครับ แต่เราก็ชะล่าใจไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะแก่เท่านะครับผม อ่า ขุดก่อนตอนนี้ ได้ยินหรือเปล่าเอ่ย อ้าว ชิบหายครับ เปิดพัดลมครับ โอ้โห เสียงลมนี่อย่างกับเฮลิคอปเตอร์เลยขออภัยครับผม อ่า อันนี้ อันนี้ผมเล่นซิงเกิลนะ เพราะว่าเออ เอ็ม ซี Lite นะฮะ ตอนนี้โคโลแม่งเน่าจัดนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ ช่วงนี้ก็หาสปอนเซอร์โคโลฟรีให้ด้วยนะฮะ ก็ผมจะช่วยโปรโมทเซิร์ฟให้นะ อะไรประมาณนั้น ให้โคโลฟรีอ่ะ เออ ไม่ใช่คอโลฟิลนะครับ โคโลฟรีนะครับ โอเค <laughs> นะฮะ อ่าฮะ อะไรเนี่ย ใครเอาอะไรมาเก็บไว้เต็มหมดเลย อืมหมูน้อย เหี้ยเสียงเปิดประตูไปไหนวะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะ เป็น หนึ่งจุดห้า เออ ก็ โอเค ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะฮะ ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยให้ ปล่อยให้ ปล่อยให้งงไฟล์ไปก่อนนะฮะ <laughs> นะครับ ก็รีบ ก็จะมาถ่าย ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับ GNSurvival นะฮะ เพราะว่ามันใกล้จะจบ โอ้ย แล้วนะครับ โอ้ จุกนะฮะ ก็ทำอะไร ทำหมู่บ้านทำอะไรเสร็จก็จะจบแล้วนะฮะ โอ้ มันน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับ นี่ขอแวะหน่อยเถอะว่า อู้แจ็คกี้ โอ้โห ไม่ได้เห็นนานว่ะ คิดถึงว่าเพื่อน อื้อหือ คิดถึงไปสวรรค์เลยมึง อ่าฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เกี่ยวกับสงครามโลกเลยเฮีย เอาละ แล้วใครเอาอะไรมาติด โอ้ ลามก โอ้ ขอลงไปนะโอ้โห ไม่เล่น Minecraft นานอ่ะ คนหัวพองอ่ะนะครับ อ่า มีกล่องคราฟด้วยนะครับ ไม่ได้ครับ จิตวิญญาณครับ แน่นอนสัญชาตญาณเก่า <laughs> เสร็จกูล่านะครับ โห แถวนี้ก็คงจะแบบถล่มมันไปนานแล้วเนาะในใน อี พี ที่แล้วนะครับ อะไรประมาณนั้น เอาไปไหนดีกว่านะฮะ ไม่ได้ขุดนานครับ อยากฟังเสียงขุดมันมั่ง ไม่ได้เล่นมา ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ ช่วงนี้งานก็เยอะ เรียนก็แยะนะครับ ตังก็ไม่มีนะครับ จน <laughs> อ่าฮะ ก็ช่างมันเถอะนะครับ โอ้พอพอกูปิดพัดลมนะฮะ เสียงไมค์เราจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้ อื้อหือ ร้อนไส้แห้งนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไปใน อี พี นี้เรามาทำอะไรกันดีครับ โอ้โห แม่งกำลังเข้าสาระ แม่งแดกเวลาไปประมาณสามนาที <laughs> ก็ อี พี นี้เราจะมาสร้างฟาร์มกันดีกว่านะครับ สำหรับฟาร์มยังไม่หมดนะ เออ เออ ใน อี พี สี่สิบสี่ ผมค้างไว้ที่ตอนไหนใครจำได้บ้างฮะ อ่า เออ ใช่ ผมลืมบอกไปว่า อี พี สี่ห้าสี่หก จริงๆถ่ายแล้วนะครับ ถ่ายแล้วแล้วก็สร้างไอ้อะไรว่าฟาร์มไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะนะครับ อ่า แต่ปัญหาคือตอนกูถ่ายนะครับ มัน epic win มากเลยนะฮะ คือกูลืมเปิดไมค์ <laughs> ตอนถ่ายแล้ว เอ้า มันเลยเป็นปัญหา เอ้า ใครมา โอ้ แย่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  มันเลยเป็นปัญหานะครับ เลย เลยต้องมาถ่าย อี พี สี่สิบห้า กันใหม่ โอ้ย กระตุกนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่า Minecraft ครับ ไม่ว่าคอมมึงแบบจะเทพขนาดไหนนะ มึงเจอ game นี้ไปคือดับอ่ะ <laughs> จริงๆด้วย โอเค เห็นไหมฮะ เรา เราจะพามาทัวร์ไอ้นี่กันดีกว่านะครับ อ่า ฟาร์มไม้ของเรานะครับผม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ รูปแบบมันอาจจะเป็นป่าดงพงไพรนิดหน่อยนะครับ แม่งคือรกเหี้ยนะครับ รกมากเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ก็ ก็ ก็สวยดีนะครับ นี่บ้านตะวันนะ เดี๋ยวเราจะ อ้าว ชิบหาย ใครทักเฟซวะ มึง มึงอ่านแป๊บนึง นี่แก้ปัญหาง่ายโดยการปิดเฟซแม่งเลยนะครับ <laughs> ใครทักมาก็ไม่รู้นะ <laughs> ถ้าเกิดเป็นแฟนคลับผู้ชายกูไม่ตอบนะ แต่เป็นแฟนคลับผู้หญิงนี่ต้องพิจารณาพิเศษนะ แน่ๆนะฮะ <laughs> นะครับ ไหน อะไรเนี่ย ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยนะครับ มันคืออนุสาวรีย์อะไรวะ กูสงสัยมาตั้งนานแล้ว มันคืออะไร ที่ล่อ monster อ๋อ นะครับ กับดักของชาวบ้านปวงชนชาวไทยนะฮะ เราก็อย่าไปคุกคีเขาเลย โอเค แกะ เพลง Minecraft ไม่ได้ยินนาน อ่าฮะ อ้าว กูว่าจะทำฟาร์ม โอ้โห แม่งเดิน เดินทั่วเลยไม่ได้ ไม่ได้ เดินแล้วใจ ใจแตกครับ เป็นวัยรุ่นใจแตกแม่งเที่ยว <laughs> รักการเที่ยวครับผม โอเค ฟาร์มไม้เนี่ยเราก็มีแล้วนะฮะ นี่เป็นตัว game เพียวๆเลยนะฮะ ไม่มี mod ไม่มีหาสักอย่างนะครับผม เพราะผมขี้เกียจเจอประสบกับปัญหานะฮะ ใครมาแห่ๆแบบนี้วะ ปล่อยมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนะ ต่อไปครับเราจะมาทำเอ่อ อือฮึ ทำอะไรไม่รู้แหละนะครับ เราไปขอไปดูขอไปตรวจตรวจตราข้างบนก่อนนะฮะ โอเค เลยทำฟาร์มเมลอนกันนะฮะ เพื่อ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่หมู่บ้านของเรานะครับ หมู่บ้าน GNSurvival นะครับผมไอ้เหี้ยมีหมูด้วยนะครับ หมูก็แม่งขึ้นกำแพงได้ด้วยนะครับ มา แล้วเราก็ เอ้า โห ขึ้นได้วะเนี่ย เอ้า วางได้นี่หว่า ทำไงดีครับ ปัญหาระดับโลกมาอีกแล้ว แม่งบัวขึ้นนู่นมาเจอหมูขึ้นนี่อีก มึงขึ้นได้ไงวะเนี่ย เฮ้อ กูโดดยัง เอ้า อ๋อ หรือมึงอะไรประมาณนั้น มันต้องมีเหตุการณ์หมูหลุด เดี๋ยวก่อน หมูหลุด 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 Headshot yeah โอเค เข้าไปละ ปิดตรงนี้แม่งเลยนะครับ อืม โอเคครับ ได้ข่าวว่าเรารวยไม้ใช่ไหมฮะ อ่า เดี๋ยวนะ เอากระจกไปปิดดีกว่า มันจะได้เห็นนะฮะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้เห็นหมูน้อย ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวกระจก กระจก กระจก กระจกแผ่นดีกว่าครับ กระจกบล็อกมันเปลืองนะฮะ มีเสียงไก่ด้วย โอ้โห แม่ง finale ว่ะ อ้าว ไอ้ ไอ้ <laughs> กูตีบล็อกหนึ่งมันก็ขึ้นอีกบล็อกหนึ่ง Headshot อืม โอเคครับ นี่หมดปัญหาหมู หมูหลุดครับ เดี๋ยว มันจะแบบไซส์โค้งออกมาตรงนี้แบบวะ แม่งกังวลอีกแล้วนะฮะ เกมนี้มันเกรียนได้เสมอ นี่กูย้ายมานี่ แต่กูเกรียนกว่า นี่กูวางตรงนี้ <laughs> เสร็จกูนะครับ โอเค แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วครับ หมูหลุดเอา โอเค หมู เอช พี หมดเปล่าวะ เออ ช่างมันเถอะนะครับ อุ้ย แต่ เอช พี อยู่ใกล้หมดนะครับ แม่งหิวข้าวนะครับ แดกเลยนะฮะ ขอแดกเนื้อหมูก่อน กินเยอะ กินเยอะ เดี๋ยวขอไปกินเยอะกัน เฮ้ย เนื้อมึงอะ อืม อร่อยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่มีใครสนใจว่ะ ช่างแม่งเหอะ โดนเมิน โอ้โห ร้องไห้แล้ว อะไรดีครับ <laughs> ช่วงเย็นอย่างเงี้ย ดึกๆเงี้ย บรรยากาศลมเย็นอย่างเงี้ย อึบกันดีกว่าลูกป่ะ ส่งเสริมนะครับ อ้าว ทำไมหมูไม่หื่นวะ เอาหรือ หรือมึง อ้าว ค้างเหรอ อ้าว เอาไม่กินเหรอลูก อ่ะ กินไหมลูก อ๋อ อื้อหือ ลืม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 โทษ I am sorry จักรจี้นะครับ มันแดกไอ้นี่ อะไรวะ แครอท เออ sorry Batman นะครับ <laughs> ใครเคยดูคลิปไอ้เด็กนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอาแครอทก่อน แม่งอยู่ไกลแสนไกลเลยแครอทข้างล่าง อี พี สี่สิบห้า นี่ อ้าว เสียงอะไรวะ ขอมาเดินสำรวจแมปก่อนดีกว่านะครับ จะทำหาอะไรแม่งคงไม่ทันนะฮะ โอเค เอาอะไรดีครับ แครอทป่าขึ้นไปเลยครับ ไปผสมพันธุ์สดครับ แหมผมเพิ่งรู้นะครับว่าหมูมันมองแครอทแล้วแม่งจูมันจะแข็ง <laughs> มันจะเกิดอารมณ์แล้วมันก็จะอะไรประมาณนั้นนะครับ ทำการสืบพันธุ์ โอเค ว่าไงนาย โอเค โอ้โห ขึ้นเลยเนี่ย โอ้โห จึ๊บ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 มองหน้าแล้วก็เกิดลูกอย่างกับปลากัด โอเค โอเคครับ เราไปดูดีกว่ามีอะไรบ้าง เอามีไข่ด้วย กินแครอทไหมหนู ไม่แดกครับ งั้นก็ไม่ต้องเอาครับ โอเค ทางขึ้นหลังบ้าน เดี๋ยวผมต้องแก้ อะ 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 อ้าว อะ จะ มึง มึงทำอะไร ใครมาตีประตูบ้านกูวะแน่เฮ้อ อยู่ไหน ประตูบ้านนะเว้ย อื้อหือ เคาะเบาๆก็ได้ โอ้โห อยู่นี่เหรอ รู้ได้ไงว่ากูอยู่ในบ้านหลังนี้เหรอ ช่างแม่งเหอะนะครับ โอเค กูจะทำอะไรนะ ลืมเลย อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เราจะมาปรับปรุงทัศนียภาพบ้านใหม่นิดนึง โดยการใส่บันไดครับ มีบันไดไหมเนี่ย โอ้โห โจรอีกไม่มี โอ้แม่งโคตรระทวยเลย นี่มี อันนี้เปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมา โอเค โอ้ อย่าค่ำแล้ว ดาริ่ง อ้าว เสียกเป็นไม้อีก อืม ไม่เป็นไรครับ สีมันคล้ายๆกันนะครับ แม่เข้ากันได้อย่างลงตัวครับ โดยไม่น่าเชื่อนะครับ โอเค อันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้ง โอเคครับ เราก็เดินขึ้นมา อ่า แล้วนี่มันอะไรเนี่ย แม่ มันต้องทำการปรับปรุงไม่ได้ ไม่ได้ อืม เอ่อ อันนี้เก็บไว้นี่ก่อนแล้วกัน เนาะ เดี๋ยวมาไปหาพัดลมแป๊บ อื้อหือ แม่งร้อนตับจะแตกไม่ไหวละ โอเค กลับมาละ อืม พอร้อนแล้วมันแบบยุงมันเกิดอารมณ์เนาะ มันก็จะทำการ featuring กับเนื้อของเรา มันจะดูด ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันอร่อยไงวะ เลือด ช่างแม่งเถอะนะครับ บ่นไปเล่นไปมาครับ มันก็สบายเลยอาชีพนี้ นะครับ มาเล่นเกมนะฮะ แล้วมันก็บ่นนะฮะ บ่นอะไรไม่รู้ แล้วมันก็ดูก็ไลค์กัน โอ้โห อย่างดีอะ เอาค่ำแล้วนี่ว่า บ้านซีรอนมันก็ไม่เสร็จสักที เขาหายไปไหนไม่รู้นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ไม่มีโคโลด้วย ก็ขอเซิร์ฟติดต่อสปอนไม่ใช่ spawner กูจะพูดว่าสปอนเซอร์ เออ โอเคครับ อื้อหือ โก กลางไข่ใช่ไหมนะ อ้าว ไม่ใช่ แหม มองอะไรก็เป็นด้านลบนะครับ นอนนี่ครับ อืม เตียงสี่เหลี่ยมนะครับ สุดยอดอะ เนี้ย อ้าวว่าไง chicken นายมองหน้าเราแต่เช้าเลยนะ ไหน อ้าว ไก่มันกินอะไรนะเมล็ดใช่ป่ะ ผสมพันธุ์ต่อครับแหมการผสมพันธุ์สัตว์เกมนี้นี่มันสนุกเพลิดเพลินดีจริงเลยนะฮะ ขอมาสำรวจหน่อยนะครับ หลังจากไม่ได้เล่นมานานมาครับเนาะ ขอเลื่อยเปื่อยก่อน คลิปนี้นะฮะ ขอเลื่อยเปื่อย อ่ะเด้ากันเลยลูก <laughs> เดาได้ไหม ได้สิลูก เดาเลยลูก <laughs> โอเค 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 อันนี้ต้องเล่นอย่างระมัดระวังเนาะ เพราะว่าผมแบบลงเกมใหม่คือปลั๊กองปลั๊กอินไม่มีนะครับ คือสดนะฮะ และปัญหาของสดคือถ้า creeper มาปุ๊บตูมปุ๊บ โอ้โห map พังทลายแล้วแบบน้ำตากูจะไหลนะฮะ โอเค ผมขอไปเลื่อยก่อนครับ ไปแวะบ้านเพื่อนดีกว่านะครับ ชีวิตนี้เงียบเหงาครับ เพราะไม่มีสปอนเซอร์นะครับ จนไม่มีตังค์เช่าโคโลนะฮะ เลยต้องมานั่งถ่ายคนเดียวอย่างนี้นะครับ โอ้เหงานะฮะ อยากให้พี่เนยมีเพื่อนนะฮะ ต้องไปหาโคโลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆผมไปหารับสปอนเซอร์ดีกว่า อ่าฮะ เดี๋ยวอันนี้ฟาร์มใช่ไหมจ๊ะ โอ้เยี่ยมไปเลยไหนขอลองดูผลิตภัณฑ์ของเจ้าหน่อยสิปอน โอ้มันจะเป็นอย่างนี้ครับวงจรของคุณปอนเขาอ่า มีข้าวล้นนิดหน่อยไม่เป็นไร ก็เกี่ยวแม่งเลยนะฮะ อ่า อะไรประมาณนั้น อ่า อ๋อ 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 เป็นอย่างนี้นี่เอง จอร์จ โอ้ สุดยอดไปเลยซาร่า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วมันจะไปไหนเนี่ย จอร์จ อ๋อ อยู่ข้างล่างนี่เอง อ้าว ไงต่อ จุ๊บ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  อ้าว แม่งมีเสือกมีบั๊กข้างบนนี่ด้วย อ้าว ไงต่อจอร์จ อ๋อ มัน อ๋อ มันจะมาลงกล่องนี้เอง จอร์จ โอ้ สุดยอด มหัศจรรย์มากเลย จอร์จ โอเค <laughs> ช่างมันเถอะจอร์จ เดี๋ยวซาร่าไปเที่ยวบ้านเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้บ้านคุณโจ๊กผมจำได้ นี่ครับ อ่า บ้านที่มี spawner ใต้บ้าน <laughs> โอ้โห แม่งอย่างครบพร้อมอ่ะ นี่ โอ้โห ไพรเวทด้วย สุดยอดไหม นี่เลยครับ ล่อแม่งตรงข้างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อ่าฮะ อ้าว มีบันไดขึ้นตรงนี้ก็ไม่บอกแม่ ให้กูขุดตรงนี้ตั้งนานนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ คุณเจ้าบ้านคุณเจ๊งเรียบร้อย <laughs> โอเค นี่มันแหล่งปั๊มหมูใช่ไหมเนี่ย แม่ร้ายกาจนะครับ เราก็จัดการนี่ครับ อื้อหือ มันเริ่มไม่ survivor แล้วล่ะนะครับ แม่งมี spawner ไม่ได้ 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 โอเค ต้องจัดการหมูให้หมด แค่นี้ spawner ก็ไม่ทำงานแล้วถุยนะครับ <laughs> โอเค เอาละ กลับบ้านก่อน อืม บ้านเมืองนี้สวยงามมากเลยนะฮะ มี anvil มีโทเททาวา อะไรเนี่ย อ้าว เสร็จกูละนะครับ ไม่รู้ของใคร ไม่รู้เสร็จกูนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ผมมีปุ่มด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย ตื่นตาตื่นใจครับ อันนี้บ้านใครเนี่ย อ๋อ บ้านไอ้โตล่นนะครับ ไอ้เจ้าโตล่นนะครับ ก็ยังอยู่แหละนะครับ ก็ทีมงานทุกคนก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะ ก็ยังอยู่ปกติอยู่ทุกคนนะครับ แต่เพียงว่ากูไม่มีโคโลเปิดนะครับ แม่งถ้าทำไมไม่เปิดทำอาชีพล่ะพี่นะครับ ก็ตอบให้เลยนะครับ แม่งแหลกระยำเลยนะฮะ คือมันจะเป็นแบบ อื้อหือ แบบ อะไรประมาณนั้นอะนะครับ โอเค ขอแบ่งหน่อยนะฮะ อ้าว เฮ้ย อ้าว คนละโคเหรอ นี่คืออะไร โค อ้าว ชาโคไม่บอก ชาโคเหรอครับ ใส่นี่เลยนะฮะ ชาโคไม่รู้มาทำไมหมู เป็นไงลูก สบายใจไหม ได้เยิบกันแล้วมีความสุขนะฮะ เดี๋ยวเราขอเก็บทรัพยากรแป๊บหนึ่ง ไม่รู้จะเก็บไปทำไมนะครับ เพราะว่ามีทุกอย่างครบพร้อมแล้วนะครับ อ่าฮะ เพลงก็หนุกนะ สามารถไปหาดูใน channel ได้นะครับ ผมลงมีใน description มีเนื้อร้องด้วยนะ ใครอยากร้องก็จัดการครับ อะไรสักอย่างไปหาเอาเอง อ้าว ชิบหายเต็มครับ ไผ่ พี่ไผ่ไปไหนเลยครับ พี่ไผ่ฮอร์โมน แม่งหนังจบแล้วกูยังเอามาเล่นนะฮะ <laughs> ไผ่จ๋า อยู่ไหนดีลูก อ้าว ได้ยินเสียงไข่เลย โอ้โห รูตูดมึงแบบสุดยอดอะ ป๊อกเลย โอ้ มีเพชรด้วย โอ้โห โอ้โห ใหญ่ยิ่งผิว โอ้โห สุดยอด โอ้ เสก โอ้ <laughs> อ้าว <coughs> อ้าว ผิดห้องเลย อ้าว เอา เมื่อกี้กูจำได้กูมาทางนี้นี่หว่า อ๋อ ทางนี้ So I'm not really hurt, Charlie. Sorry Batman ขอมาปั๊มแม่งเลย <laughs> โอเค ไม่มีใครรู้หรอกนะครับ ไปกันเถอะนะฮะ แล้วเราก็เอาไปอัพอะไรดีวะ ไอ้นี่มีเยอะแล้วอ่ะ อุ้ยเสียงหลอน เออ อัพที่ขุดอะไรดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเตรียมของไง เพราะเราจะสร้างฟาร์มแตงโมอีกอ่ะ เออ ใช่ใช่ใช่ เราต้องอย่างนี้เว้ย อ่า ครับเลยเดี๋ยววะ หนึ่งสองสาม ในการหาไม้เราต้องใช้ไอ้นี่ ใช่แล้ว เออ นี่เลยครับ เอา ต้องใช้นี่ครับ ขวานครับ แอค นะฮะ เราก็ลงไปอัพเวลก่อนนะครับ โอเค ของใครไม่รู้เสกมาเสร็จกูนะครับ ไม่ได้ครับ มันต้องโดนเนมยึดด้วยความสะใจนะครับ โอเคได้แล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย อ๋อ ตัดไฟนะครับ เก็บไว้ในตัวนะครับ ตอนนี้เรารวบรวมทรัพยากรก่อน ผมว่าไม้ก็ไม่น่าจะขาดแคลนแล้วนะ ไม่มีเยอะล้นบ้านนะครับ แต่ไม่รู้เลเวลเหลือนะครับ มานั่งดมพรมไพรดีกว่า สิ่งที่เราต้องใช้ไม่มีอะไรมากครับผม อ้าวหมดนะครับ ขออภัยด้วยของใครไม่รู้เสร็จกูนะครับ เราลงเหมืองไปหา หาหาอะไรดีครับ ไม่มีอะไรต้องหานะครับ เราเตรียมอุปกรณ์ในการก่อสร้างของเราดีกว่านะครับ ก็จะใช้เป็นแบบ <coughs> ยังไง เดี๋ยวเรามาหาทำเลสร้างกันดีกว่านะครับ เอาตรงไหนดีอ่ะท่านผู้ชมช่วยออกความคิดเห็น ท่านผู้ชมตอบกูจะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บไว้นี่แป๊บ หิวข้าวอ่ะ โอ้ มองไกลๆมันช่างสวยอร่ามตาจริงๆเลยอ่ะนะ เฮ้ย ข้างหลังนี่ก็โล่งนี่หว่า ทำข้างหลังเลยดิ โอ้ย ขาขาข้าขาของข้า มันมีสองข้าง โอ้โหพระเจ้า <laughs> ตรงไหนดีวะ ตรงนี้เลยได้ป่ะเนี่ย เนี่ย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  หลังนี่ไง เออ ได้ได้ได้ ทำหลังนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดการพื้นที่แป๊บนึงนะฮะ โอเค เอ้า ถ้ามึงจะขุดไวขนาดนี้นะ ขุดแต่นิดเดียวแม่งไปเลยนะฮะ เอนชานมา ของใครไม่รู้ของคุณนนท์เปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคครับ โอ้โห มึงเอาดินไปแดกเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันแดกได้หรือว่าไง แม่งทำเป็นรูหุ่นกัน แม่มันไม่สวยอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย จะบ่นแล้ว แม่งจะบ่นแล้ว แม่งจะสวมวิญญาณแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกูขอ เสียงประตูนรก แม่งเดินผ่านนี่ขี้หดเลยนะครับ ตูดแม่งเก่งเลย ตกใจ โอเค ไปเถอะนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่า ดิน จึ๊บ We can do ding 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 เฮ้ยจุ๊บบุยไอสัตว์เสือกมีสะพานกูนึกว่าน้ำ <laughs> โอ้โหกะจะลงมาแบบลงใส่น้ำโอเคครับ แม่เพลงเพลิดเพลินกำลังขึ้นนะครับ อ่าไม่ต้องฟังหรอกครับ เพลงของ Minecraft นะครับอย่าครับอย่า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 ฟังเพลงรายการกูดีกว่านะครับ <laughs> โอเค เวลาก็หมดลงแล้วครับสำหรับ อี พี สี่สิบห้า นี้นะครับของ GNSurvival Game ก็มาพาเดินรอบแมปไปปล้นไปโด้กันนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้แบบแตะมานานนะครับ แมปนี้ก็ขอจบไปกับภาพสวยงามนี้ด้วยโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ขอบายไปแค่นี้ผมสวัสดีครับ ไว้เจอกันใน อี พี สี่สิบหก นะครับ เจอกันไปแล้วโอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับ ชอบก็กดไลค์กันด้วย ชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผม และเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับ โดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน channel ของ GNgamer ได้เลย และสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอบายไปแค่นี้ผมสวัสดีครับ เจอกันในน้อง